พระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตรงหน้า วยัด พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้า วยัด
ขอเดชะฝ่าละออง ธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 25 คณะข้าราชการและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุข ของอาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า ทรงปฏิบัติบำเพ็ญวิริยะอุตสาหะเพื่อให้ทวยราษฎร์มีความผาสุกร่มเย็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อเราปวง ชนชาวไทยข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย จะขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดี
ตรงหน้า วยัด
ของเรานะครับหมู่ที่ 20จะแยกนะครับเรามีถุงดำก็มารับถุงดำได้นะครับตรงหน้าบริเวณพิธีนะครับ เชิญมารับถุงดำได้นะครับ น้องๆน้องๆรอดอนะครับ ของเราที่พวกเรา เชิดชูนะครับน้องๆรอดอรบกวนมารับถุงดำด้วยนะครับแล้วก็แยกกันบริการนะครับเดินบริการ ค่ายวีรวัฒน์โยธินของเรานะครับก็ขึ้น จะไม่ให้ยานพาหนะใหญ่เข้านะครับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ให้เข้านะครับ ตรวจเยี่ยม ผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงวัย นะครับผู้พิการ ในหมู่บ้านหนองโดงนะครับของเราจำนวน5ท่านนะครับ ท่านผู้บัญชาการกองทัพ เดินดู ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ เรามีน้ำดื่มนะครับ น้ำดื่มนะครับที่มาขาย
อย่างนี้ลูกอ่ะ แล้วก็ใต้นะ